ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้จะ มา แนะแนวข้อสอบของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนของกรมทรัพยากรน้ำปี 65 ก็คือมีโอกาสได้ไปสอบมาเนาะ วันนี้เสียงอันนี้นิดนึง ไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ก็คือ คนที่เคยสอบครั้งแรกเนี่ย ข้อสอบจะมี100ข้อ ข้อละ2คะแนน อันเนี้ยจะเป็น หลักสูตรแล้วก็วิธีการสอบแข่งขัน อันเนี้ยเขาจะมีแปะไว้อยู่แล้วเนาะหลังประกาศว่าแต่ละตำแหน่งสอบอะไรบ้าง แต่ของนักวิเคราะห์ก็คือตามนี้เลยที่เขาบอก แต่ว่าของปี 65 เนี่ยที่ออกเยอะสุดก็จะเป็นการจัดตั้งงบประมาณประจำปี ก็คือเขาสอบเนื่องจากว่าเขาสอบประมาณ ปลายปี 65 ข้อสอบก็เลยจะออกว่า งบประมาณปี 66 เขาเน้นเรื่องอะไร เขาวางแผนกันไว้ว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะออกเยอะมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ออกเยอะก็คือเป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน บ้านเมืองเศรษฐกิจสังคม แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม อันนี้ออกเยอะ เหมือนกันเป็นความรู้แบบ ความรู้เฉพาะตำแหน่งที่เกี่ยวกับ เรื่องทรัพยากรน้ำ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบเนาะที่จำได้คร่าวๆก็ ข้อแรกเนี่ย อันนี้คือถามแบบนี้เลยนะคลองใดไม่ได้ขุดในสมัยรัตนโกสินทร์ อันนี้คือถามแบบนี้เลย ก็ ลองไปศึกษา <laughs> ดูนะคะ ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกข้อหนึ่ง เรื่องมาตรฐานฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ที่จะบังคับใช้ปี 66 เนี่ย ค่าฝุ่นต้องไม่เกินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เนาะ PM 2.5 ออกประมาณข้อ2ข้อมั้งไม่แน่ใจ แล้วก็พวกร่างประกาศ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย เรื่องนี้ครม.ลงมติอนุมัติเมื่อใด การประชุมที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของปี 65 จัดขึ้นที่ไหนประเทศใดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องรู้ แล้วก็เนื่องจากช่วงนั้นมีประชุม เอเปก เนาะเขาก็จะถาม เอเปก เนี่ยที่จัดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมีสโลแกนว่ายังไง มีเครือข่ายทั้งหมดกี่ประเทศอะไรอย่างนี้ ต่อไปจะจัดประเทศไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าปีถัดไปเขาจะออกยังไงนะ ก็คือให้ติดตามสถานการณ์ณปีนั้นเลยว่าที่เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมอ่ะเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เขามีเรื่องอะไรที่เขาเน้นไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำของประเทศไทย อันนี้ก็ต้องรู้เนาะ เพราะเราสอบของกรมทรัพยากรน้ำ แล้วก็ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน อันนี้ก็จะออกเป็นเหมือน BCG ชื่อเต็มคืออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขามีแนวทางยังไง แนวทางของกรมทรัพยากรน้ำ นโยบายและแผนยุทธศาสตร์ของเขาคืออะไร ก็โครงการต่างๆของกรมทรัพยากรน้ำมีอะไรบ้าง เรื่องเด่นๆณตอนนั้นนะคะที่ของปีนั้นนะที่จะสอบปีถัดไปว่ามีอะไรบ้าง ก็ ที่เน้นๆเลยก็คือให้ศึกษา การประชุมร่างประกาศแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะค่ะที่ณปัจจุบันณตอนนั้นที่จะสอบค่ะเขาเน้นเรื่องอะไรก็ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับคนที่สอบครั้งแรก ค่ะก็ สุดท้ายนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่สอบตำแหน่งนี้ ในปีถัดไปก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปด้วย แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ